กราบถวายความเคารพพระอาจารย์พระมหาสุนันท์สุนันโทด็อกเตอร์ แล้วก็ ขอ กราบคารวะ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกท่าน กระผมอาตมาภาพพระ มหาถาวร ขนฺติวิชฺโช เป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งขนานเขตสองเจ้าวาดวัดป่าธัญญาราม จังหวัดจันทบุรีเป็นนิสิต การจัดการเชิงพุทธ พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ก็จะได้มานำเสนอ ในเรื่องของปัญหาและอุปสรรค หรือข้อเสนอแนะ สำหรับ งานคณะสงฆ์ทั้งหกด้าน ก็ขอเสนอในเรื่องข้อที่หนึ่งคือด้านการปกครอง สำหรับปัญหาอุปสรรคในด้านการปกครองนั้น ก็พบว่าคณะสงฆ์พระสงฆ์ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสส่วนใหญ่ ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการปกครอง บางรูป ก็ไม่ได้มีบทบาท ในการปกครองในวัดสักเท่าไหร่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นญาติโยมคณะกรรมการ ดังนั้นแนวทางแก้ไขและข้อเสนอแนะก็ขอเสนอแนะว่า จะให้มีการอบรมศักยภาพของพระสงฆ์ ในระดับพระสังฆาธิการ และอีกอย่างหนึ่งในการที่จะ คัดกรองหรืออาราธนาท่านมาเป็นเจ้าวาดนั้น ควรจะมีการคัดกรองจากเจ้าคณะผู้ปกครอง แล้วก็ควรจะมีการ อบรมก่อนที่จะได้เป็นเจ้าวาดด้วย นะครับดังนั้น นี่คือปัญหาและข้อเสนอแนะ ในเรื่องของการปกครอง ด้านที่สองคือด้านสาธารณูปการ พระสงฆ์ ที่เป็นเจ้าวาดบางรูปยังขาด ความรู้ความเข้าใจ ในด้านการสาธารณูปการ หรืออีกอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ การสาธารณูปการในบางวัด ก็ยังไม่เรียบร้อย เนื่องจากมีปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายนอกและปัญหาภายใน ดังนั้นแนวข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขก็คือ อบรมเพิ่มศักยภาพผู้นำ ทางด้านสาธารณูปการ และก็การรณรงค์ให้ใช้ห้าสอ สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สะสาง สะอาดสะดวกสะสางถูกสุขลักษณะสร้างนิสัย ก็ ให้ ได้ทั้งห้าสอเพื่อ ความเรียบร้อยของสถานที่ ในเรื่องของการก่อสร้างเพิ่มเติมหรือว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ ข้อสามด้านสาธารณสงเคราะห์ ก็ปัญหาและข้อเสนอแนะยังขาดงบประมาณ ในการสนับสนุนในการทำสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ จากนั้นแนวทางแก้ไขก็คือหรือข้อเสนอแนะก็คือ หางบประมาณ มาจากหลายทางโดยเฉพาะ ในเรื่องของทางออนไลน์ ซึ่งการสาธารณสงเคราะห์นั้น เรายังขาดการประชาสัมพันธ์ เมื่อพระสงฆ์ได้รวมตัวกันทำงานสาธารณสงเคราะห์ในที่ต่างๆก็ ให้เพิ่มในเรื่องของช่องทาง สื่อสาร สารสนเทศสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ได้มีการประชาสัมพันธ์ และต่อจากนั้นก็จะได้งบประมาณมาจากศรัทธาของญาติโยมที่ผ่านทางออนไลน์ได้เห็นกิจการของคณะสงฆ์ได้ทำกันในการสาธารณสงเคราะห์ก็จะได้ร่วมปัจจัยบริจาค แล้วก็มีปัจจัยในการทำสาธารณสงเคราะห์สืบต่อกันต่อเนื่อง สี่ การศึกษาสงเคราะห์คือไม่มีระบบในการให้การอุปถัมภ์ การศึกษาสงเคราะห์ให้เป็นภาพรวม ให้เป็นที่โจทย์ขาน ดังนั้นแล้วข้อเสนอแนะก็คือ รวมกลุ่มพระสังฆาธิการทำศึกษาสงเคราะห์ และการประชาสัมพันธ์ หรือ การรวมกันให้การศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียน แล้วก็ญาติโยมใกล้บ้าน ที่เป็นนักเรียน ให้ได้เป็นภาพรวมที่เห็นเป็นภาพที่จะได้ประชาสัมพันธ์ได้ให้งานศึกษาสงเคราะห์นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการเผยแผ่ ปัญหาและอุปสรรคก็คือพระสงฆ์ขาดความรู้ในการเผยแผ่ หรือขาด การเผยแผ่ที่ทันสมัยในโลกยุคปัจจุบัน ก็ ข้อเสนอแนะก็คือให้ความรู้ ในการเผยแผ่ของพระสงฆ์ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความรู้ในการใช้ช่องทางในการสื่อสารใช้ช่องทางในการเผยแผ่ ให้มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกออนไลน์ก็ดีหรือว่า ทางชุมชนก็ดีก็ ต้องได้รับ ความสนับสนุน จากเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเหนือขึ้นไป ให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ให้กรอบ ในการเผยแผ่เพื่อที่จะไม่ให้ เป็นการภาพเสียขึ้นมา ข้อสุดท้ายด้านการศาสนศึกษา ปัญหาและอุปสรรคนั้นก็คือ คนบวชเข้ามาน้อย ทำให้ไม่มีคนที่จะมาศึกษาทางศาสนาในทางพระ แต่สำหรับในทางญาติโยมก็ตามเด็กนักเรียน โรงเรียนธรรมศึกษานี่ก็ยังขาดพระสงฆ์ที่มีความรู้ความเข้าใจ ที่จะไปเป็นครูพระสอนศีลธรรม หรือ ขาดพระสงฆ์ที่จะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ที่จะ รับรู้เรียนรู้ในเรื่อง การศาสนา ศึกษาศาสนาศึกษาของคณะสงฆ์ ข้อเสนอแนะก็คือ ประชาสัมพันธ์ การศาสนศึกษา และการหาศักยภาพ ของวัดในแต่ละอำเภอนั้น ได้ คัดเลือก วัดในแต่ละอำเภอเป็นสถานที่ ให้การศึกษาที่มีประสิทธิภาพ นั่นก็คือเป็นสำนักเรียนหรือสำนักศาสนศึกษาให้ มั่นคงถาวร ดังนั้นจึงจะได้ มีการศาสนศึกษาในแต่ละอำเภอแต่ละตำบล เพื่อที่จะให้กุลบุตรที่บวชเข้ามาหรือญาติโยมที่ต้องการที่จะศึกษา หลักธรรมคำสั่งสอนของทางพระศาสนา ได้ศึกษาอย่างจริงจังและมีความรู้อย่างแท้จริง ก็ใน การวิเคราะห์ปัญหา แก้ขอข้อเสนอแนะในการแก้ไขของกระผม ก็มีประมาณนี้ ดังนั้น ก็ถือว่าอาจจะเป็นเสียงหนึ่งเสียงน้อย ที่จะได้ เสนอกับทางคณะเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้ปกครองได้ พิจารณาและก็เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา ก็ขออนุโมทนากับทุกคนท่านขอกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์พระอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหาสุนันท์สุนันโท ได้ ให้โอกาส ทำ คลิป เสนอแนะแนวทางแก้ไข แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคในการ บริหารงานคณะสงฆ์ทั้งหกด้านมาณโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับ